เตรียมความพร้อม นะครับ หลังจากอัปเดตนะครับ ลง เพจนะครับ ให้แฟนเพจได้ดูแล้วนะครับ ผม รอบนี้ก็ YouTube นะครับ ลง YouTube สักหน่อยเนาะอัปเดตให้พี่เพื่อนดูนะครับ2ช่องทาง นะครับ ทั้ง เพจหนุ่มเกษตรนะครับ ผมแล้วก็ทั้ง ช่อง YouTube นะครับผมเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ อัปเดตให้หลายช่องทางนะครับ ให้พี่เพื่อนนะครับ บางคนไม่ได้เข้ามาติดตาม ในเพจนะ ก็จะได้เห็นในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมถ้าเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ผมถ้าเผื่อเป็นประโยชน์ 2นี่ก็คือออเดอร์เรา ที่เราส่ง นะครับ2ตัว รอบนี้หนักๆหน่อย นะครับหนักๆหน่อย คือพิมพ์พิเศษนะครับ ผมช่วงนี้หนักๆหน่อย หนัก รอบนี้ เราไม่ได้ส่ง2อาทิตย์แล้วเนาะอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาน้องแหม่ม2อาทิตย์แล้วเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ส่งไง
เอาอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ส่งนะครับเว้นแค่อาทิตย์เดียวเพราะว่าช่วงนั้นเข้าปีใหม่นะครับผม อันนี้ก็ มาเริ่มมาปีพุทธศักราชหรือว่าปีนะครับปี65ใช่ไหมปี65นะครับ ปี65ก็ ชุดแรกนะครับชุดแรก ที่เราส่งนะครับผมครั้งที่23นะครับครั้งที่23นะครับที่ส่งไทยก็ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่เข้ามาอุดหนุนที่เข้ามา แบ่งปันไม้นะครับในสวนเราไปนะครับในราคาที่ว่า ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับราคาแบบพี่ๆเพื่อนที่แบ่งไปนะครับก็ ให้เครดิตหนุ่มเกษตรนะครับตลอดเรื่อยมานะครับขอบพระคุณมากๆพี่เพื่อนนะครับที่บางคนสั่งแล้วก็สั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกนะครับติดใจว่าไม้เอ้ยไม้ทำไมไปถึงไวไทยไวจัง สภาพไม้ก็ใช้ได้ นะครับ ก็ เรานะครับทำด้วยใจนะครับตั้งใจทำนะครับให้มันดีที่สุด นะครับพิงมีจำนวนจำกัดนะพิงพิเศษนะครับไม้ยกยอดตัดสดนะครับพี่เพื่อนเอาไปแล้วก็ไป แช่น้ำนะครับไว้3 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับผมพอมีรากฝอยมาเราก็ค่อยนำไปปลูกใส่วัสดุปลูกชำนะครับ วัสดุปลูกชำหนุ่มเกษตรมีจำหน่ายที่ไทยนะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาหรือ ทักเพจเข้ามานะครับผมเพจเกษตรใต้ฟ้าเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมดินปลูกไม้ทุกชนิดเลยนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ ดูชุดนี้ยังว่างนะครับพี่เพื่อนนะครับนอกนั้นก็ ท่านไหนเลือกก่อนนะครับก็มีสิทธิ์ ได้สวยๆไปก่อนนะ ท่านไหนที่มาช้านะครับผมก็ ไม้สวยๆมันก็ไปหมดแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับเราก็จะคัดคละกันไปนะครับเริ่มต้นที่4ยอดนะครับสั่งขั้นต่ำสั่งขั้นต่ำนะครับ4ยอดขึ้นไป นะครับ4ยอดราคานะครับรวมส่งเกาหลีไปไทยนะครับ 2,000 บาท นะครับ ถ้า แยกไปรษณีย์ไทย150 บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้ สั่งเยอะยิ่งจะดีนะครับเอาไปทำจำนวนกันพี่ๆเพื่อน นะครับเอาไปทำจำนวนกัน ดูดิ ด่างสวยๆนะครับ เนี่ยเอาไปแล้วก็ไปแช่น้ำไว้เนี่ยใส่ไว้ใส่แก้วนี่นะครับผมแช่น้ำไปประมาณนี้เอาไว้ในร่มนะ เอาไว้ในร่มนะครับพี่ๆเพื่อน เนี่ยเข้มๆสวยๆอย่างเงี้ย นะครับมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่าไปสนใจนะครับเราเอาไปตั้งแม่ นะครับเราเอาไปตั้งแม่ เนี่ยคัดให้แล้วนะครับชุดนี้คัดให้แล้วมีจำนวนจำกัดนะพี่เพื่อนหนุ่มเสียต้องไปตัดใหม่อีกตัดเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าชุดนี้น้องเมย์น้องแหม่มนะครับเอาไม่ทันเลย นะครับปวดหัวเยอะแยะน้องแหม่มบอกน้องเมย์บอกว่าไม่ไหวแล้วมือหยิก ใช่ไหมน้องเมย์ มือหยิกมืองอแล้วนะครับแพ็คอย่างเดียว ก็ส่งทุกอาทิตย์นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับรีบทักเข้ามานะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ พิมพ์ว่าเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเข้าเฟซบุ๊กเพจนะครับผมก็พิมพ์เกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน เดี๋ยวขึ้นนะครับเดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็สอบถามกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ดู สวยๆอย่างนั้นเลย เก็บได้เก็บนะครับไม้ชนิดนี้นะครับสวยมากแล้วเขาใบเขาจะใหญ่ๆไปเรื่อยนะครับมันจะเป็น พิงค์ไอ้พวกคิงไอ้ตัวคิงนะไอ้ตัวใหญ่นะครับผม ใบเขาจะใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดู นะครับใบเขาจะใหญ่ประมาณนี้ นะครับ Black Pink นะครับหนุ่มเกษตรตั้งชื่อให้นะครับ มันจะเป็นดำ ดำแล้วติดชมพู เป็นประกายดาวเลยเป็นเนี่ยเป็นเม็ดทรายนะครับผม บางตัวมันก็จะออกมาแบบชมพูแบบสวยๆเนี่ย นะครับไปล้างใบดีๆฉีดน้ำล้างดีๆนะครับผมถึงจะสวยเงางาม ก้านเขาจะดำ แล้วก็มีเส้นชมพูผ่าน นะครับผมดังนั้นเราวิธีการดูไม้ Pink Princess นะ จะชมพูไม่ชมพูเราดูที่ก้านด้วยนะครับผมเขาจะลงก้านไปด้วย เข้มสวยนะครับใบเขาจะใหญ่ ใหญ่มากๆดูมือหนุ่มเกษตร ดูมือหนุ่มเกษตรนะครับ คือจะใหญ่มากเอาไปเลี้ยงนะครับไว้หน้าบ้านนะครับเป็น ไม้ที่สวยงามอีกตัวหนึ่งไม้ฟอกอากาศไม้ที่สวยงามนะครับผม นะครับ สามารถเอาไปตัดขยายได้อีกอ่ะเนี่ยตัดได้เอาไปจำหน่ายได้เอาไปเป็นตั้งแม่ได้ นะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองนะครับผมนี่ก็คือ เป็น ไม้อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเผื่อปีหน้านะปีนี้นะบางทีโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะท่านไหน สนใจก็ มาแบ่งปันกับหนุ่มเกษตรนะครับผมอีก2 เดือนก็สามารถเอาไปตัดจำหน่ายได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราตัดไม้ยกยอดให้ทั้งนั้นเลย ยอดหนึ่งมันก็จะได้ข้อหนึ่ง2 ข้ออย่างเงี้ยพี่เพื่อนเอาไปแช่น้ำแล้วก็รอรากเอาไปปลูกไว้ก็ประมาณสัก2 เดือน นะครับ2 เดือนก็ได้ข้อเพิ่มนะครับข้อละเดือน ประมาณนั้นนะครับผมอย่างช้าสุดนะอย่าง ธรรมดาก็ข้อละเดือนถ้าเราเลี้ยงดีๆมันก็จะไวนะครับผม นั้นก็เอาไปทำจำนวนกันสั่งกันเยอะนะครับผมหนุ่มเศษนะครับมีแบ่งจำนวน จำกัดนะในราคายอดละ500เองนะครับผม ยอดจีก็สวยเข้มเลยอันนี้มีเจ้าของยังไม่รู้เดี๋ยว ค่อยดูกันใหม่ ถ้าราคานี้นะครับที่ไทยไม่ได้แน่พี่เพื่อน แบบนี้ไม่ได้แน่นะครับผม คือสวยมาก คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้แหละนะครับน้องแหม่มน้องเมย์เขาก็จะทำงานนะครับตั้งใจกันแพ็คอย่างดี ให้ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้บุตรสลาคำน้องบุตรเรานะครับ ไม่รู้ว่าใบอ่อนดูที่ความด่างยังไม่ชัดหรอก กวักทองเทพอะไรก็มีน้องมิ้วน้องอะไรมีหมดนะครับผม นี่แหละ ดูตาน้องเมย์เขาแพ็คกันยังไง นะครับผม น้องเมย์หิวข้าวยัง นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเที่ยงแล้วเหรอ เที่ยงแล้วนะครับผมเวลาตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับ20 นาทีนะครับ 12 นาฬิกากับ20 นาทีนะครับผมหนุ่มเสร็จ รับประทานอาหารนะครับก็ เที่ยงครึ่ง นะครับเที่ยง30 นาทีนะครับผม ก็อัปเดตให้พี่เพื่อนนะครับได้ดูนะครับ2 ช่องทาง กี่นาทีแล้ว8 นาทีนะโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณพี่เพื่อนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็มาอุดหนุนด้วยนะ ครับกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนนะครับมีโชคดีนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้รวยกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ